โตดำผุดดำชาผู้ ยังเออว้าโตดุดิผู้ เออดูดูเอา ว้าโตผู้ เฮ้ยผู้ เออผู้ดูแต่น้อยเด้อผู้เออ เออ ดำเป็นยังว่าผุด ดำจังได คือไปดำอยู่เทิงหมดแล้วผุดไก่แม่จ้าผุดไป ไผไปสิมาดำอยู่กลางโอ้ยผุดไปดำอยู่ผุด
ยังแม่ถือไว้ เบาเกอร์สิถ่ายรูปเอาไว้
ไปไว้มา มันกูมาถ่ายคลิปโดยเฉพาะด้วยวันนี้ <laughs> มึงอย่าว่ากูกูใส่เสื้องามมาเลยวันนี้
กูจำพ่อ
เออ
ถ่ายกูจำพ่อ โฆษณากูจำพ่อขายบ่
ใส่ กกตัวใดนี่
ฮะ
กกตัวใดกกตัวน่ะ นังน้อยเขาบ่เอาดอก
ป้าเกิดมาก็เห็นหลุดได้
บ่
มันบ่ได้น้อย
ผมมันบ่ใหญ่
แม่ฮะ หากแต่เขาซื้อลายไปได้เนาะในอันนั้นเนาะ
อืม
ในอันตอนในนาอันจันเขาอันกกซำซาที่นาจันตันนั่นเด้
เออ
กกซำซานะฮะตอใหญ่อะลีนะก็เขาไปก่อนเนาะนี่ใส่
จักเด้ไม่หันแต่ว่า
ตอใหญ่อะลีเนาะจักลายไปได้นะตัวเห็นแล้วว่าการไปกันมา
จูบ่เห็นซำนาจะเขาไปตอนใด
เออเขาเอาไปแล้ว อ่าไปดำผู้ไปดำผู้ไป
อืมโอ้น้อยๆเลยพอแล้วเอ้า
เออดำดำดำ
อืมเอ้า
ดำด
พาลูกพาเต้าดำนาขับมาเลย
ฮันผู้ปากนะบอนโค
<laughs> ลัดแม่ละดิ ดำเป็นว่าเกย
ดำ เออเออเนาะ
ว่าเกยย่านเสือเพื่อน
เขาก็ดำเป็นในเด็กหน่อยดำไม่ดำ
เออ ดำดำดำเออโอ้ใหญ่มากคือคือมีคนอยากได้เห็นลูกไผ่เนาะผู้
ได้กันนะ
เออทรงผมก็ตัดมาตัดเองมา ตัดเองว่าผุดผมนะ เบิ้งเบิ้งทรงผมตัดเองนะผมได้ตัดให้นะฮะ อืมทรงผมก็ตัดเอง
เอาข้าวเนี่ยเอา
ว้ายจะผมใช้กันอีกให้กับเต็กมาเลย
แกงขี้ควาย
อืม
นี่แต่ต้นข้าวนี่แต่ขี้ควาย
สีแกงออกให้ใส่หน้าแล้วมันจะงาม
ฮะ
เอาใส่หน้าแต่ว่ามันจะงามว่ะ
น้ำ
อ้าโตเห็ดหน้าจะเห็ดซอกพ่อเมียเห็ดที่เป็นจักถงเนาะมีหน้าใดเนี่ยนี่ฮะ มีหน้านี่บ่หน้าบ้าน หน้าโคก หน้าใดบ่นี่
ก็ได้
หน้าแซงได้จักร้อยหน้าแซง
ทำได้ได้ข่าวลอยกว่า
เฮ้ยเขาว่าได้สองสามร้อยพู
บ้า ซื้อมันร้อยเก้าสิบสองสองร้อยก็บ่ได้
อ๋อมึงดูผู้ เฉพาะกูจะบ่เห็นคนเที่ยวทางนี้เนาะเขาไปเที่ยวทางนั้นหมดอะไรเนาะ
คลองทางมันดีเด้
โอ้
ดำมาลูก
ผู้ใดมีเฮือนอยู่คลองน่ะคักเลยเนาะ
ฮะ
เหมาะเลยผู้ใดมีมีนาแคมคลองเนาะ ปลูกเฮือนปลูกซานคนเที่ยวทางนั้นหลายเดี๋ยวนี้เขาบ่เที่ยวทางนั้น
อุ้ยดำซาดำอ้อมตัวเอง
แลเบิ่งโครงการมันนี่แหละมันเป็นตาเขาก็จนทางเพกับเขาก็คือกันทะเล
แต่ตอนนั้นก็ยังแปลมาเห็น
แต่มองหันมันบ่เพเด้มองหันมันแจบเด้มองหันมันมีแต่แจบเรื่อยๆ
จักแลตะกี้เขาเกิดมาเดโตนั่นหันเด
อันนั้นคนบ่เที่ยวน่ะกกไม้ขึ้นจึงจะกกแกขึ้นจะเต็มทีม
ไม่ใช่
คลองหั่นแหละ มันมีไผอยากเที่ยวติตะกี้ว่าเดี๋ยวนี้
ผมก็ไล่เป็ดขึ้นไปไว้ไว้
ทางมันดีไผก็เที่ยวทางนั้นผูกไทยวันวัน
เบาก็สีดำด้วยบุดำแม่ จักแลถามกันว่า
ไว้ไว้นั่นเป็ด ไล่เป็ดขึ้นไปไว้ไว้เป็ดมันลงมานำมึงอะ
นบอกเกอร์บ่ดำนบอกเกอร์จะเสือเปื้อน <laughs> ปีนี้นบอกเกอร์นั่งเบิ่งนะปีนี้เลย
ร้านกระคุ้มเยอะ
เออ
แต่จะมาว่ากล้าสิบ่พอ
เออดำดำเออสิถ่ายคลิปอันนี้ลง YouTube ผู้ใด เอออยากลงบ่ YouTube เออพูดอันนั้นก็ไล่เป็ดพูดโอ้ยพูด
โอ้เป็นไรเป็นกล้า
เออ
ความมีมองไว้ไว้
ดำลูกดำ
เฮ้ย บรรยากาศดียามแลงนะพี่น้อง เขียดเขียดยังเขียดแต่ปาดบ่พี่น้องแอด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 อยู่นะ
เจ็บตาแอก
เขียดแต่แอกเนาะ
ปะไปทางนั้น
พระเจ้าเขาเขียดแต่แอกพระเจ้าเขาเขียดแต่ปาดแล้วใช่แล้วบ่ได้อยู่บ้านโดนแล้วไปดูสิเนาะ
เออดำดำ
เฮ็ดทำสิเฮ็ดเนาะบัดนี้ ดำนาบนถงนี่บ่ได้จ้างเขาเลยมีแต่ดำเอาเองนะ
โอ้ย
มาเองหรือเปล่า
นี่ดำเอาเองเลยว่าวคนว่า ดำเก่งเนาะผุดเนาะ อ้าวป้าตะผู้
เฮ็ดหยังอะไรนะสา
อีเดินจ้า
น้ำซาก็พอน้ำซาผู้เอา
ดำดำดำ
อืม
เดี๋ยวมันถึงผมแม่นี่ บ่ต้องแกะ
แถวโคกแถวคลองเรามีแต่หอยหน่อย หอยสลีลายเลย
มันน่าให้หยังเฮาสิได้หลายนะ
อืม
เขาจนว่าหวานอันนั้นจนได้ดำใหม่เลย
แม่นก็ดอกกระเดียวหอยว่ะ
น้อยใหญ่ๆหามาจามนะกว่า
กูก็บอกเห็นมื้อนั้นกูเห็นเขาสาดขึ้นมาทางถนนจังหอยน้อยหอยใหญ่เต็มอยู่ เขาดึกขึ้นมาถนน
น้อยก็ต้มจังแซ่บ
อืม
กินให้น้อยมันบ่ยาก
มึงโหหรือบ่แข่เขาปล่อยออกมาน่ะ
จับได้ตัวหนึ่งกันบ่
เออ
ยังตัวหนึ่ง
รุดมาพ่นม่วงเลยนะมึงตายเลยว่ะ
เนี่ยแต่มันลงสู่อยู่เลยว่าใช่แม่กินน้อยแม่กินน้อยสิเอาไปเอาผือ บ่ได้กล้าไปเด้อเจ้าของว่าจังหวัดทอนพือไปไปทอนพือมามันฝาก บ่ได้เคยกินเลยนกกระ
ดำนายามแรงพี่น้องเอ้ยพุ่น
บ่ได้เคยกินเลยนกกระตุม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะตอนนี้เนาะ
ฮอดทันเลยหกโมงกว่าๆแล้วปะจ๊ะ
อืม เป็ดก็ลงมาดำนาซอย
ไปผมจะไปจะไป
โอ้
จะไป
เออบ่เหยียบดอก กูไปดำอยู่ผู้ไว้
<laughs> ดำนากับมีสีมีสันเลยนะวะมีคนสุขเลยอ้อมหน้าอ้อมหลังโอ้โห โอ้ยวาย
หน้าหน้าหน้า
บ่มีลูกพอดีแหละ
มันบ่ดีเลยบัดเฒ่ามาเดี๋ยวพาสิเบิ่งสิแยงเจ้า
ไม่ใช่กระปู
มีลูกมีเต้าใครได้ยังมีลูกมีเต้านะเฮ้ยผู้บ่มีเนี่ยก็หายบ่มีหวังเลย
มีเลยเด้โตก็ได้
ยับไป
<laughs> โตก็มีเลยเด้
มีก็จักเขาสิเบิ่งเฮาหรือบ่แหล้ว
ไปมื้อน่ะเป็นได้ได้ไปมื้อน่ะ
ไปมื้อนั้นก็ให้ติไปมื้อนั้นก็ได้เห็นหน้าพ่อก็ให้แงกเลยจะแต่พ่อมา
ยับไป
บ่แม่นมันย่านบ่ยาผู้
ยับไปยังวะ
เออมันบ่ได้เห็นหน้าโดนแล้วมันก็ย้าน
ออกมาเสร็จใช่ไหม
ยับออกนอกเฮ้ยไว้ไว้
อืม
มันจะไม่ได้ดำดีเหง
ยับไปยังวะ
เออ
พูดออกมา
พี่มาดำพี่พุดพี่
พูดออกมาพูด
มาดำพี่ไว้สิถ่ายคลิปลงในไว้
ไปดำไปไปไป
เออ
พอถ่ายคลิปผมว่าไปไปไป ออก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 
ใส่น้ำ
ออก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 
มากาเขาค่ะ
เอามาให้มันเอามาให้มัน
มากาเขา
เอามัดใหม่พูดไว้ไว้ตัวเบาๆพูด
เดี๋ยวเอามัดอันนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวในขานะ
ไว้ลูก
ดับดับไว้หล่าไว้เออเออดับเอามัดก็ดับก็ได้
เขาจะเอากาก็พูดเอากาเอา
เอาบ้านแม่เนี่ยมันอ่อนมันเบา
อันนี้
อืม
เอามา
เอาเบิดนะ
อืม
เอา
ที่ขอบใจ
เออโอเคขอบใจนะ <laughs> ยกเบิกตอนมึงใหญ่เด้เนาะมึงสีดำมาสิอยู่บ่ แม่นี่แม่มาได้เงินเขาจะไปซื้อต้มมาต้มกิน
พอบ่ได้ให้
ก็พออ่อนขนาดผลิต
เออ
ก็หันมันจากได้นี่เอามัดมันจากเบา
ดำนาเขาบ่มักแต่บ่มักกองก้นแต่ว่าดำนาบ่กองก้นแต่ว่าเมฟดำ
เรื่องเห็นตะคอตม
เห็ดคือบักสอดจริงนะบ่ดำนา เราค่อยเมียมันมาบอกว่าบ่มักเด้อดำนากองก้นนี่
ได้ไปดำไปดำเลย
แมบดำเลยเนี่ย
จริงมันลุงพี่คือ
ดำดำดำผุดดำ
ฮะหรือกา
จุดจุดจุดเดี๋ยวเปิดเปิดเจอ
คือดำทีแท้นะ
ยังเดนี่กูจะเหยียบไปนี่กู
ดำข้างๆแน่
ไม่ได้นะ กูจะจับไป
พี่มาดำอยู่พี่ไว้มาดำพี่
เป็นรอย
ดำลงไปฉันปิ่นดาบลงไปฉันแต่ว่าเออมีมาดำอยู่พี่มา โซน เอา เตอร์ผู้ดุเลยผู้ เตอร์ น้ำพุดน้ำชา
ผมแดงเลยผมแดง ที่ลำบ่เป็นมันก็จะได้เป็นว่า แดดมันจะลุกกระปั่นแดดมันเลิกแล้วมันก็ตายแล้ว
ฮะ
ไปยาเขาหน่อย
น้ำสดก็มันชาแดด แดดแล้วบ่เกิด
<laughs>
น้ำมันนานหลังเสร็จ
มาซอยหรือมาเพิ่มพลาด <laughs>
เฮ็ดที่แล้วมันว่าน้ำลูกน้อย
ว่าเห็ดก็บ่ได้เนาะ
เข้าแม่ เข้าผมจะแม่
บรรยากาศยามแลง
ไม่ใช่พวกคนนี้หรอ
ฮะโอ้ถ่ายนะเด้นี่นี่ถ่ายอยู่เด้นี่ <laughs>
ทางตรงหน้ามันห้องไปทาง
ดับด้านได้จากหมัดอะไรมันนี่พุด สองหมัด โอ้ อาน้ำซาเอาว้าสิลมขุบกี่ตมแล้วพู อืมอ่าแต่น้ำผุดน้ำซาเอา